เอ็กออกแนวเอ็กเลย
<laughs>
ทิ้งเอวด้วยดิ
ครับ
เอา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 
ปรบมือปรบมือ
ไม่ต้องรอน้ำขิงเต้นอย่างเดียวลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่บอย อ้าวพี่บอยกลมเป็นกัน นี่ของพี่นางนี่ของพี่บอย
น้ำขิงสู้สู้น้ำขิง
ลองเชียวน้ำขิงกันบ้าง
นี่มีเราจังหวะเต้นด้วยนะ <laughs> ใจตลอด มันแน่นอก
เก่งเก่ง สายเอวด้วยจริงๆนะมันที่แป้งอ่ะนั่นน่ะ แรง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 เก่งน่ะ
โอ้ เนี่ยรู้ไหมว่าลูกตัวเองเต้นได้ยังไงนะไม่เคยดูเลย
ไม่เคยรู้เรื่อง มันนึกของมันเอง